ตอบกลับแบบนี้ทันทีหลังโดนยื่นข้อเสนอ เปิดคอมเมนต์ล่าสุดแอฟ ทักษอร หลังหนุ่ม กรรชัยลั่นจะให้1 ล้านในงานแต่งรอบ 2จากที่ทราบกันว่าตอนนี้แอฟ ทักษอรและนนกุลชานนท์ได้คุยกันอยู่ ยังไม่ใช่สถานะแฟน แต่หนุ่มนนกุลเผยใช้คำว่าแฟนเมื่อไรคำว่าภรรยาจะติดจรวด ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮา ลุ้นและเชียร์หนักมาก หลายคนเชียร์เช่นเดียวกันกับพิธีกรหนุ่มตัวพ่อที่เป็นคนกุมความลับของแอฟและนนกุล อย่างหนุ่ม กรรชัย ลั่นวาจากลางรายการสามแซ่บบอกว่าถ้าแอฟ ทักษอรแต่งงาน 1 ล้านบาทพี่จ่ายให้เลยล่าสุดสาวแอฟนั้นได้แสดงความคิดเห็นลงโซเชียล โดยบอกว่าผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ จนแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ต่อเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว